อ่ะสุกหมดแล้วเนี่ยเอาทอดกินนะ
เธอโทร
ครับ
เนี่ย
เปิดไฟมันเดือดอีกไหม
ครับ เสียงแม่
อะไรสวัสดีครับสวัสดี
เดือด เดือดไปแล้วนะ
ก็
ไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
พอแล้ว
ช้อง
อ้าวแม่บอกให้ระวัง แม่ลองทำเยอะๆจ้าสิ
แม่ ทำไม่ได้
อันนี้เป็นชาบูหม่าล่านะ
พ่อครับลูกจำเอง พ่อครับลูกจะเอาน้ำ
อืม
ใส่จุ่ม พ่อครับนั่นแหละเอาไปจุ่มมา
เจได้ตัก อันนี้ไปยัง
หืม
ดูอา
เนี่ย
ผักอะไร
เด็ด
เส้นยังใช่ไหม
อืม
พ่อลูกไก่เนี่ย
อยู่ในเนี้ยเตคีบแล้วเนี่ย
พ่อลูกไก่
ไม่ยังไม่เอาใส่ลูก
โอ้โหไอ้ลิน
โดนอ่ะ
เออดีมาเตะไอ้เมื่อกี้